กราบสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับ kids sakura เนาะ อัดคลิปไปแล้วคลิปเสียนะคะ คลิปคริสอุตส่าห์สร้างบ้านให้ท่านผู้ชมดูแล้วอะ คลิปเลยเสีย แล้วก็ไม้ก็เหลือเยอะด้วย มาวันนี้คริสก็จะมาแก้ไขโทษนะคะ ก็คือจะมาวาง เจ้านี่เนาะ กว่าคริสจะสร้างเสร็จอะ เป็นไรโกรธใครมา จอนี่จอนี่ จอนี่จอนี่ ก็ร้องเพลงกับน้องนะคะ เอ่อฮะ เอา หลายๆคนอาจจะเห็น วีมเกมเมอร์ชาแนลเขา เขาใช้กล้องอะไรก็ไม่รู้นะคะ เขาไปบอกเขาบอกว่า บอกเพื่อนอีกคนนึงไป เขาก็บอกว่าหาไม่เจอ แป๊บนะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปตอบเนาะ เดี๋ยวไปตอบนะ เดี๋ยวอย่างงอนเขานะ เดี๋ยวไปตอบ อัดคลิปอยู่ นี่เป็นคลิปที่สองแล้วนะที่เธอส่งมา เอ่อ ก็เพื่อนส่งมานะคะ เอ่อ ก็เป็นบีมเกมเมอร์ชาแนลแหละเนาะ บางครั้งก็ไม่ใช่นะคะ ก็เป็นเพื่อน ที่เจอกันใน YouTube เนาะ ก็ได้เป็นเพื่อนกันใน YouTube อ่ะ เออ คริสไม่เก่งเรื่องลูกศรบวก แต่คริสก็ต้องหัดดูแหละ จอนี่จอนี่ yes baba No papa open your mouth สงสัยจะไม่พอนะคะ ก็ต้องกระโดดเอา โดดเอาถึงไหมอ่ะ ไม่ถึง เราก็ไม่เอาก็ได้ พื้น พื้นอยากได้สีอะไร ว่าเราสีอะไรดี พื้นเป็นหินก็ได้เนาะ เพื่อน เพื่อนน้องก็มาหาน้องนะคะ น้องของ เอ่อ คริสก็ชื่อหวานนะคะ น้องหวาน ก็คริสก็อยู่โรงเรียน ค่อยบอกดีกว่า อ๋อ หลายๆคนอาจจะว่าคิสกากนะคะ ก็กากจริงๆแหละ อืม คิสกากมาก เดี๋ยวคิสขอไปเปลี่ยนปุ่มดีกว่า คิสไม่ถนัดเลยอะ โอเคนะ ไม่ว่ากันเนาะถ้าคิสเปลี่ยนเป็นแบบเดิมอะ อ้ายก็สามนาทีแล้ว ยังทำหลังคาไม่เสร็จเลย จอนี่ จอนี่ yes papa Hey Shadow ni Santos ni Santos Hey Shadow ni Santos ni Santos Sansa Santia Sano Sano อ่าก็เพจ Facebook คิสก็จะอยู่ข้างล่างใต้ description เนาะ หายหมดแล้วอ๋อแล้ว ยี่สิบเจ็ดอัน ได้ใครทิ้งเนี่ย ไม่ใช่ฉันทิ้งห้าครั้งหรอกอ๋อ แค่ติดอะ เฮโชโดนิเซนโทสนิ โฮเฮโชโดนิเออคิดว่าก็พออยู่นะน่าจะพอ ไม่พอจริง อ่าเหลือกี่อันเนี่ย เหลือกี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกอันเนาะ หกอันใช่ปะ เดี๋ยวคิดลงไปข้างล่างดูก่อน ว่าหินเผาเราเหลือไหม เฮ้โชเดอร์นิเซน นิเซนโท เอาหินเผาเรา เผาเพิ่มก็ได้ เดี๋ยวดูก่อนนะ สลับ สลับ โอเค อันหนึ่งเท่ากับหกแล้วก็เผาหินแค่สามอันก็พอเนาะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็นี่ ก็คราฟสแลบเพิ่ม ไว้ เดี๋ยว โอ้ไม่ใช่สแลบสีอะไรนะ มันชื่อว่าอะไรนะ วูด เอ่อ แพนอะไรอะ อ่านไม่ออก เออ คิดลืมทำพื้นอะ ใส่ไปก่อน แล้วคิดก็ต้องไปขุดทรายด้วย ทำ ทำกระจก อันคลิป คลิปที่มันเสียนะคะคลิปก็ได้ ครับดาบมั้งประมาณนั้น หรือเปล่า ก็ถูกแล้วครับดาบนะคะ แล้วก็ตัดต้นไม้หลายสิบต้นเลยอ่ะ อืมอยู่ไหนนะสแลก โอเค เราก็ได้มาหกอันนะคะก็น่าจะพอดีเป๊ะเนาะ อ่าคิสไม่ค่อยเก่ง สแลก อืมคิสอ้าวหมูคุณหมูอ่ะคุณหมูน่ารัก เดี๋ยว จะขอเนื้อคุณหมูมาทำกับข้าวมื้อเย็นวันนี้ดีกว่า คุณหมู งับ ฉันขอเนื้อเธอได้ปะ เออเออ คุณหมู อย่าเดินหนีฉันสิ อ่าอย่าหันหน้าหนีไม่ผมไม่คุยกับคุณคุณจะเอาเนื้อผม ไม่ยอม ไม่ยอมหันกลับมาหาฉันใช่ไหม นี่แน่ ตายเลยเห็นไหม ใครบอกไหมไม่หันมาหา เรา คลิปก็ยังไม่เจอแกะสักแต่ตัวเลยนะคะ แต่ แต่ก็ไม่รู้สินะว่าเราจะได้เจอแกะไหมอ่ะ จอนี่จอนี่ อ่าฮะ อืม ตรงนี้เราต้องขุดออก และ และเติมไม้ขาวลงไป โอเค ตรงนี้เราต้องเติมไม้ดำ โอเคนะโอเคสวยละ จานี่จานี่ yes ป้า yes ป้าป้า ก็เริ่มสวยแล้วค่ะ หลังคาเราก็เสร็จแล้วเนาะ ต่อไปเราทำอะไรดี ไปหาทรายเหรอก็เดี๋ยวนะ คิดไปครับเพื่อขุดก่อนเนาะ ที่ขุดที่ขุดทรายที่ขุดทราย ทรายนี่เราต้องการเท่าไหร่อ่ะ อ่า ว้ายคิสเปิด peaceful ไว้เลย easy ก็พอ คิสกลัว ซอมบี้ อืมเราต้องการที่ขุดดิน ที่ขุดทราย ที่ขุดทรายที่ขุดทรายทราย ทราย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  ไป ก็ตาม ก็ตามหาทรายนั่นไงเจอแล้วหน้าบ้านเราก็มี จะไปตามหาทรายแต่แต่มันก็ต้องใช้เยอะ ทำไงดี อ๋อ น้ำมีเรื่อง วานวานวาน เขาน่าจะเอาทักเฟซมาน่าจะชวนมาไปเล่น Roblox หรือเปล่า เออก็ Roblox นะคะก็ไป add ชื่อคลิปได้เนาะก็ชื่อ channel คลิปนี่แหละ Kids Sakura นะ add มาได้ ตอนนี้ยังมีเพื่อนไม่เยอะเลยอะ ใครรู้ว่า ใครชื่ออะไรก็บอกด้วยนะคะ เพราะว่าคลิปจะได้รับ add เนาะ ใครมาขอมั่วๆคลิปก็รับเหมือนเดิมนะ โอเคเริ่มมืดแล้ว เราก็กลับบ้านก่อน กลับปลอดภัยได้ปะ คิดกลัวซอมบี้อ่ะ จอนี่จอนี่ yes papa เราอยู่ในบ้านไม่ปลอดภัยนะ ไป อ๋อ แบตหมดเหรอ เดี๋ยวก็โหมดประหยัดแบตเตอรี่ไปก่อนเนาะ แสงมันอาจจะไม่ไม่ค่อยเห็นนะคะ เพราะว่า คิดใช้ จ้าเดี๋ยว เดี๋ยวคุณตาเรียกนะคะอย่าเพิ่งเนาะ เดี๋ยวคิดค่อยไปก็ได้ โอเค โอเคเรากำลัง หนึ่งสองสาม อ่าเอาเตาเผาสี่อันก็ได้เนาะ ฮะ หนึ่งสองอ๋อได้สี่อันพอดี นี่ค่ะเราก็ แบ่งกันเผาเนาะ โอเค โอ้ย เศร้าว่าวทั้งสองคนเลย โอเคนะคะเราก็ไปกดในหีบดูซิ มีอยู่ยี่สิบอันจะพอไหมเนี่ย หนึ่งสองแปดหนึ่งแปดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเออเออ ไปสองสามอันเนาะ น่าจะพอ สามอันเหมือนกัน อ๋อ โอเค อืมอืม อ๋อ เสียงฟ้า น่ากลัวจัง เราเหลือ โอ้ย ขออนุญาตนะคะแป๊บนึง มือคิดชายละ เดี๋ยวคิดขอนวดมือก่อนนะ โอเค ก็ได้อยู่นะ เล่นโทรศัพท์นานๆมันก็ใช้ความไทย เสียงฟ้าร้องน่ากลัวมาก ฟ้าจะผ่าไหมเนี่ย ในเกมนะคะ ไม่ใช่บ้านจริงๆ บ้านจริงๆ ฝนไม่ตกเลย อ๋อ ทำทำได้เหรอ อ๋อ ทำยังไม่ได้ ต้องมี Nether Star Nether Star อ้ายออกไม่ได้ สิบหกอันจะพอไหมเนี่ย เออ ก็คิดก็จะมีทีมงานมา มาเพิ่มอีกสองคนนะคะ คือเพื่อนคิสเอง ไม่รู้เราจะได้อัดคลิปด้วยกันตอนไหนเนาะ เป็นทีมงานคิส ประมาณนี้ก็พอละมั้ง หกสิบสี่อัน ตอนนี้ฝนตกแน่เลย น่ากลัว ฟ้าตก ไม่ก็ตก อ๋อ ฝนตก น่ากลัวมาก เสียงอะ ก็คิดก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวรอฝนหยุดตกเดี๋ยวจะกลับมาเนาะ บ๊ายบาย